บอสบิ๊กโพสต์ฟาดเดือดประเด็นเรื่องลูก เกิดอีหยังขึ้นคะพี่น้องคะทำไมบอสบิ๊กถึงได้ออกมาโพสต์ฟาดเดือดปมประเด็นเรื่องลูก จะเกี่ยวข้องกับไลฟ์ก่อนหน้านี้ไหม ที่บอสบิ๊กเนี่ยเพิ่นได้ไปไลฟ์พูดคุยกับเบิ้ลปทุมราชทำเอาเบิ้ลปทุมราชค่ะรถทัวร์ค่ะแห่ไปจอดหน้าบ้านเต็มๆค่ะพี่น้องคะก่อนที่สิมาเว้าเรื่องนี้สาวไอนะคะ ฝากทุกคนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ช่องมักหมอลำนิว ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องมักหมอลำนิวไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวไอทำคลิปต่อไป และก็จะได้ไม่พลาดอัปเดตข่าวสารในทุกๆวันค่ะ มาค่ะพี่น้องค่ะบอสบิ๊กนะคะมือนี่นะคะได้โพสต์เดือดประเด็นเรื่องลูก ลงในเพจ Facebook ส่วนตัวนั่นก็คือเพจทิติวุฒิวารุณ และก็ได้โพสต์เดือดเอาไว้แบบนี้ค่ะพี่น้องคะลูกฉันมันกะสิภูมิใจในตัวฉันละน้อเขาสิมาอับอายอะไร เลี้ยวเบิงพ่อเขาว่าสั้น เก่งขยันกระด้อสาวไอขอทวนค่ะ ลูกฉันมันกะสิภูมิใจในตัวฉันละน้อเขาสิมาอับอายอะไร เลี้ยวเบิงพ่อเขาว่าสั้น เก่งและขยันกระด้อเรื่องจริงค่ะพี่น้องขาบอสบิ๊กเก่งแล้วก็ขยันกระดอและสำหรับโพสต์นี้อย่างที่สาวไอเกริ่นไปข้างต้นค่ะ ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับไลฟ์ก่อนหน้านี้ไหม ที่คุณเบิ้ลเนี่ยเจอทัวร์ลงค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับบอสบิ๊กเนี่ยเข้าไปเม้นทัวร์ลงสนั่นเลย เกิดจากอะไรนะคะ เดี๋ยวสาวไอสิเล่าให้ฟังเนาะซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะพี่น้องขาบอสบิ๊กเนี่ยได้มีการไลฟ์พูดคุยกับเบิ้ลปทุมราชในช่องต่อต่อหลายๆคนเนี่ยอาจจะได้เห็นคลิปนี้แล้วล่ะหรือบางคนอาจจะได้ชมคลิปนะคะคลิปเต็มของไลฟ์นี้แล้ว แต่บางคนก็อาจจะเห็นแค่บางช่วงบางตอนเนาะพี่น้องเพราะมีหลายช่องที่ตัดไปลงสำหรับบางช่วงบางตอน และก็เป็นการพูดคุยนั่นแหละค่ะระหว่างบอสบิ๊กกับเบิ้ลปทุมราช ก็มีการพูดคุยกันหลายอย่างเด้ซึ่งสาวไอก็เห็นบางช่วงบางตอนเช่นเดียวกัน และมีบางช่วงบางตอนค่ะพี่น้องค่ะที่มีการพูดคุยและก็พูดถึงเรื่องลูก โดยคุณเบิ้ลปทุมราชเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นการแซวพูดหยอกหรืออะไร ซึ่งบอกบอสบิ๊กว่าไม่อยากให้บอสบิ๊กเนี่ยโพสต์เกี่ยวกับลูกเรื่องลูกเลย ไม่อยากให้บอสบิ๊กเอาชื่อลูกมาโพสต์มาทำมาหากินในวงการหมอลำไม่อยากนะคะให้บอสบิ๊กเนี่ยเอาลูกมาเกี่ยวข้องกับวงการหมอลำเพราะเมื่อลูกโตขึ้นเขาอาจจะไม่ได้ชอบหมอลำเหมือนคุณพ่อคุณแม่เขาก็ได้ เขาอาจจะอยากไปเป็น เคป๊อป เป็นนักร้องเกาหลี และพ่อแม่เอาชื่อเขาไปทำหมอลำแบบนี้ อนาคตเขาอาจจะไม่พอใจก็ได้ นี่แหละค่ะประโยคนี้นะคะบางช่วงบางตอนเนาะประมาณนี้ค่ะที่คุณเบิ้ลปทุมราชที่แกได้พูดคุยกับบอสบิ๊กเอาไว้แบบนี้เนี่ยแหละทำให้นะคะชาวเน็ต เอฟ ซี แฟนคลับบอสบิ๊กเนี่ยเดือดค่ะพี่น้องคะเข้าไปคอมเมนต์เนี่ย ต่อว่าคุณเบิ้ลปทุมราชทั้งในเรื่องของใช้คำพูดที่ไม่สุภาพใช้คำมึงคำกูคำว่ามึงคำว่ากูซึ่งฟังแล้วมันมันไม่สุภาพมันไม่เหมาะมันไม่ควรและก็อย่างที่บอกค่ะลูกเขาเขาจะทำอะไรก็ได้สิทธิ์ของเขาทำไมต้องมาสั่งเขาว่าไม่ให้เอาชื่อลูกมาทำมาทำมาหากินมาใช้ในวงการหมอลำซึ่งลูกเขานะคะคงไม่ได้คิดแบบนั้นหรอกเพราะอะไรเพราะพ่อแม่เขาใช้ชื่อนี้เพื่อทำมาหากินเพื่อที่จะเลี้ยงดูลูกให้เติบโตเป็นเด็กที่ดีมีอนาคตที่ดีมีการศึกษาที่ดีทำทุกสิ่งทุกอย่างเพราะลูกอย่างคอมเมนต์นี่ค่ะพี่น้องค่ะก่อนหน้านี้ที่ไปคอมเมนต์นะคะบอกว่าพูดอะไรให้เกียรติคนอื่นด้วยอืม เบิ้ลพูดแรงเกินไปเขาจะเอาลูกเขาไปทำอะไรก็คงไม่ผิดลูกคงภูมิใจเพราะเงินที่หามาได้ก็เอาไปเลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวถ้าลูกโตมาแล้วพูดแบบนั้นคงไม่ได้คงเป็นลูกที่ใช้ไม่ได้แต่เชื่อว่าลูกคงไม่พูดแบบนั้นหรอกอืมและก็มีนะคะคอมเมนต์นี้บอกว่าเขาด่านะนั่นยังมาทำหน้าทำตาอีกคิดว่าเขาชมหรือหัวจะปวดคอมเมนต์นี้ก็คือต่อว่าไปทางด้านบอสบิ๊กบอกว่าเขาไม่รู้ตัวอีกเหรอว่ากำลังถูกเบิ้ลปทุมราชหลอกด่า บอกว่าบอสบิ๊กเนี่ยกำลังถูกเบิ้ลปทุมราชหลอกด่าแล้วก็หลายๆคนเนี่ยก็ต่อว่าคุณเบิ้ลบอกว่าเนี่ยกำลังหลอกด่าบอสบิ๊กอยู่นะ แล้วก็บอกว่าเบิ้ลจะพูดนะคะมึงกูไม่ว่าหรอก แต่จะไปตำหนิเรื่องการใช้ชื่อลูกทำมาหากิน นั่นมันลูกเขาลูกเขาซึมซับอยู่กับแม่กับพ่อในวงการหมอลำบางทีลูกเขาอาจจะชอบก็ได้แล้วถ้าลูกโตขึ้นนะคะไม่ชอบแนวของอาชีพของพ่อแม่ก็คงเป็นลูกที่ใช้ไม่ได้เพราะอาชีพของพ่อของแม่เนี่ยแหละเป็นอาชีพเลี้ยงลูกให้เติบโตลูกนะคะมีทุกวันนี้ก็เพราะอาชีพหมอลำค่ะพี่น้องขาซึ่งนะคะพี่น้องขาบอสบิ๊กเองเนี่ยก็เคยได้พูดเอาไว้ว่าลูกทั้งสองคนทั้งน้องนาริตะแล้วก็น้องโตเกียวเนี่ยบอสตั้งใจตั้งใจจะมีลูกทั้งสองคน คือบอสตั้งใจภูมิใจที่มีลูกทั้งสองคนแล้วก็ดีใจที่ได้น้องนาริตะแล้วก็น้องโตเกียวที่เด็กทั้งสองเกิดมา แหละแล้วบอสบิ๊กเองนะคะพี่น้องขา วงการหมอลำธุรกิจหมอลำไม่ว่าบอสบิ๊กจะทำอะไรจะใช้ชื่อลูกเราจะเห็นว่าบอสบิ๊กเองเนี่ยใช้ชื่อลูกทั้งสองคนเอ่ออย่างน้องนาริตะนะคะก็ใช้ชื่อน้องนาริตะคาเฟ่ทำคาเฟ่ก็ใช้ชื่อน้องนาริตะทำแบรนด์นะคะน้องนาริตะแบรนด์นาริตะแบรนด์ซึ่งช่องตอตอของบอสบิ๊กก็ชื่อนาริตะแบรนด์ส่วนค่ายเพลงก็ใช้ชื่อนะคะลูกคนเล็กอย่างน้องโตเกียวค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก เพราะอะไรเพราะว่าบอสบิ๊กนะคะรักลูกทั้งสองคนดีใจและก็ภูมิใจที่ได้น้องทั้งสองคนมาเป็นลูกอ่าก็เลยได้ใช้ชื่อน้องนะคะตั้งเป็นธุรกิจทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นโตเกียวมิวสิก ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนาริตะแบนด์ช่องตอตอนาริตะนะคะนาริตะแบนด์นาริตะคาเฟ่เพราะ รักแล้วก็ภูมิใจในลูกทั้งสองคน ก็มีนะคะบางคนบางพวกบางกลุ่มเนี่ยบอกว่าบอสบิ๊กเองเนี่ยก็ใช้ชื่อลูกเอาลูกมาทำมาหากินอ่าไม่ไม่ใช้ความสามารถของตัวเองพุนเดบอกว่าบอสบิ๊กเนี่ยใช้ชื่อลูกทำมาหากินลูกคงจะดีใจหรอก อืมทำแบบนี้แบบก็จะมีแบบคอมเมนต์ที่บอกว่าบางทีบอสออกสาวบอสออกสาวนะคะลูกโตมาคงจะดีใจคงจะภูมิใจหรอกบอสเนี่ยด่าคุณแม่เขาทุกวัน ลูกโตมาคงจะดีใจคงจะภูมิใจคือต่อว่าบอสบิ๊กเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องนี้จริงๆแล้วนะคะสาวไอเชื่อว่าเด็กทั้งสองคนไม่ว่าจะเป็นน้องนาริตะหรือว่าน้องโตเกียวมั่นใจเลยว่าโตมาเนี่ยภูมิใจในคุณพ่อคุณแม่เขาที่เก่งเก่งมากขนาดนี้เริ่มจากศูนย์แต่มาถึงจุดจุดนี้ถือว่าเก่งมากและสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ทำเพื่อใครถ้าไม่ใช่เพื่อเด็กทั้งสองคนขอชื่นชมนะคะบอสบิ๊กแล้วก็บอสแพลเลยที่เก่งขนาดนี้ทำทุกอย่างขนาดนี้เพราะลูกทั้งสองคนสาวไอนะคะจะเห็นว่าบอสบิ๊กแล้วก็บอสแพลเนี่ยทำงานหนักมากเพื่อลูกทั้งสองคนอย่างบอสแพลเนี่ยไหนจะหมอลำคณะหมอลำไลฟ์สดขายของนะคะทำคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อลูกบอสบิ๊กเองก็ทำค่ายเพลงตอนนี้ไปดูหมอลำเพิ่มเติมนะคะมีคณะหมอลำซิ่งทำแบรนด์ต่างๆทำยาสีฟันทำแคบหมูอุ้ยสารพัดเอาเวลาไหนนอนก่อน อืม เหนื่อยขนาดนี้ทำเพื่อใครถ้าไม่ใช่เพื่อลูกแล้วลูกจะไม่ภูมิใจได้ยังไงเนาะพี่น้องคะส่วนคลิปที่บอสบิ๊กแล้วก็คุณเบิ้ลปทุมราชเนี่ยได้มีการพูดคุยกันนั้นก็ เอฟ ซี แฟนคลับแล้วก็ชาวเน็ตเนี่ยก็ไม่พอใจเพราะว่าทางด้านคุณเบิ้ลเนี่ยใช้คำไม่สุภาพแล้วก็มีการพูดคุยเรื่องลูกแบบนี้อ่ะเราก็ไม่เห็นหรอกค่ะว่าเขาพูดคุยกันตั้งแต่ต้นแบบไหนอาจจะเป็นการแซวกันไหมอ่าสำหรับนะคะเราชาวเน็ตนะคะเสพข่าวก็อยากให้คิดวิเคราะห์แยกแยะข่าวก่อนที่จะไปต่อว่าหรือไปคอมเมนต์แรงๆเนาะอาจจะดูให้ดีก่อนสักนิดนึงนะคะพี่น้องคะสำหรับสาวไอก็ฝากไว้แค่นี้สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ